เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูกมาแล้วครับ เข้าใหม่ล่าสุดครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ทั้งปั่นซักและปั่นแห้ง สินค้ามีรับประกัน สามสิบ วันครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทาง ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งถังเล็กๆอย่างนี้นะครับ ถังละ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าถังขนาดกลางๆ พวก สิบเอ็ด กิโลเครื่องนี้นะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าใหญ่ๆ สิบสี่ กิโลนะครับ สิบสี่ กิโลก็จะเป็น เครื่องละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาที่ลงยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อันนี้เริ่มต้นนี่ครับ เครื่องละ หนึ่งพัน บาทครับ เครื่องนี้ค่าส่งก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่ครับ เครื่องละ หนึ่งพัน บาท หรือท่านใด สามารถ มารับเองได้ลดให้อีกนะครับ สินค้าตั้งอยู่ที่ บ้านลาด ตำบลบ้านแก้งครับ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ หรือโทรสอบถามก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เบอร์อื่นมิจฉาชีพ มิจฉาชีพนะครับ ระวังมิจฉาชีพจะหลอกลวงท่านได้นะครับ หรือแอดไลน์เดี๋ยวผมจะให้ คิว อาร์ Code แอดไลน์ไว้ให้นะครับ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเลยก็ได้นะครับ เพื่อสอบถามเครื่องซักผ้าก่อนนะครับ คอวิดีโอดูหน้าดูตาพ่อค้าก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็น เบอร์อื่นแอดไลน์อันอื่น ผมไม่รับผิดชอบนะครับ แต่ถ้า แอดไลน์ผมโทรมาหาผมโดยตรงเลย เบอร์ที่เบอร์โทรผมหรือแอดไลน์เบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็โทรมาหาก่อนได้เลยครับ คุยราคาคุยดูสภาพดู test เครื่องการใช้งานก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านในมีนะครับ ถัง สิบสี่ กิโลราคา สองพัน ต้นๆนะครับ อย่างถังใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้ สิบ สิบสี่ กิโลนะครับ ขายถูกเพราะมันไม่มีฝานะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติครับ ปั่นซักปั่น แห้งแรงๆครับ นี่ครับ อุปกรณ์ยังครบนะครับ ยังดูดีเลยนะครับ นี่ครับ ครับ ส่วนสภาพสวยๆก็ผมก็ขายตามสภาพนะครับ ราคานี้น่าซื้อไว้ใช้ครับ ด้านในมันจะมี สองพัน ต้นๆ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สิบสี่กิโลเหมือนกันนี่แหละครับ วันนี้สำหรับคนที่ซักน้อยๆก็พันกว่าบาทครับ พันเก้าร้อยครับ ซัมซุง สวยครับ นี่ก็พันแปดครับ ไม่มีฝาครับ เครื่องใช้งานได้ปกติครับ ก่อนยังครบนะครับ ปั่นซักปั่นแห้งแรงๆครับ สินค้ามีรับประกันครับ หรือท่านใดจะสะดวกแบบเก็บปลายทางทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ไอ้ ไอ้หน้าหน้าร้านผมขายใน Lazada ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจะให้ให้หมุดร้านค้าไว้ด้วยนะครับ อันนี้ซัมซุงครับ สิบสามกิโลสวยๆสภาพเหมือนมือใหม่แกะกล่องนะครับ สภาพสวยๆมากครับ คุยกันก่อนได้ครับราคาครับ ต่อรองได้ครับ ด้านในครับอย่างเยี่ยมเลยครับ สวยจัดครับ อันนี้ซัมซุงสิบสี่ สิบสามกิโลนะครับ เนี่ยก่อนยังครบ สวยมากครับ ตัวนี้ ขายตามสภาพครับ นี่ก็จะเป็น แอล จี สิบเอ็ดกิโลครับ สามพันสี่ร้อย ราคาต่อรองได้ครับ มารับเองลดได้ครับ นี่ครับ สวยมากครับ สภาพ สวยๆเลยครับ นางฟ้าเลยครับ ตัวนี้สียังไม่ซีดไม่จางครับ กล้องไม่ได้แต่งเลยนะครับ แกล้งกล้อง กล้องสดๆเลยนะครับนี่ครับ ดูมือผมนะครับ ทักแชทแอดไลน์มาได้นะครับ สอบถามได้ครับ อันนี้พันเก้าครับ ซัมซุงแปดกิโลครับ ปั่นซักปั่นแห้งแรงๆครับ ใช้งานได้ปกติครับ มีรับประกันครับ สามสิบวัน ยินดีคืนเงินภายในเจ็ดวันนะครับ นี่ดูไปแล้ว เดี๋ยวดูด้านในครับ มืดแต่นอกบัตรเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูครับ สองพันต้นๆครับ มืดแต่เดี๋ยว นี่ครับ สองพันสามครับ สองพันสองลดได้ครับ สองพันเอ็ดก็ได้ครับ ลดได้คุยกันก่อนครับ โทรมาวิดีโอ วิดีโอคอลมาคุยกันก่อนครับ แอล จี ครับ สิบสี่กิโลครับ นี่ครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับใช้งานได้ปกติครับ ถ้าได้กดติดตามนะครับ ทวงส่วนลดได้เลยครับ คลิปนี้ใหม่ล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมลดให้ส่วนลด สามร้อย ครับ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วแคปหน้าจอมา มาทวงผมที่ ไลน์ นะครับ ทวงผมใน ไลน์ หรือใน Facebook ในเพจ แคปหน้าจอว่าติดตามร้านแล้วนะครับ ติดตามทาง YouTube แล้ว ผมลดให้ สามร้อย บาทครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ลูกค้าเก่าก็แนะนำลูกค้าใหม่นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ และขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ